อื้อหือดูสิ จะไม่ให้หนาวได้ยังไงก็คิดดู นอนเล่นอยู่ใต้ถุนเถียงนะเนี่ย ดูลม อย่างหนาวอ่ะ ลมแรงมาก คิดว่าตัวเองนอนเล่นอยู่ที่ชายหาดนะเนี่ย หนาวเกิน ไม่ได้หนาวอะไรอ่ะ มันหนาวลมอ่ะ ลมมันทั้งวันน่ะ กลางคืนก็หนาว หนาวลม พัดวืววืววืว